ครับผมกกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดตุปูทุกคนครับผมสวัสดีประจำช่วงเช้านะครับผมของวันที่สิบเก้านะครับผมสิบเก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้เฮามีงัวหนุ่มน้อยอนาคตพ่อพันธุ์นะครับผมมาเปิดแบ่งพ่อแม่พี่น้องอยู่สามโตนะครับเป็นงัวใส่อายุ เก้าเดือนนะครับอายุเก้าเดือน อ่า เลี้ยงไป ไงทุกมือครับงัวผู้ครับผมกินเก่งนะครับอ่าเริ่มตัวแรกครับผมนี่ ตัวนี้สูงอยู่ร้อยยี่สิบสามนะครับร้อยยี่สิบสามครับผมนี่หนุ่มรอเฮ้านะครับ ส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับเดี๋ยวยืนงามดูกึ๊บ อ่านี่ครับ เบิ่งครับผม หนอกตั้งๆดีครับ ตัวนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม อ่างัวเก้าเดือนสูงร้อย ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับอนาคตดีครับผมแข้งขาดี อ่า ตัวที่สองครับผม อายุเก้าเดือนด้วยกันครับส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบสามยี่สิบสี่ซ้ำกันครับผมนี่เนื้อหนังดีครับ เบิ่ง เบิ่งหนังข้อครับยนยนครับผู้ใดมักง้อสายยนยนครับผม ตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับผม สุดท้ายตัวใหญ่กว่าหมูครับ ตัวนี้อายุเก้าเดือนด้วยกันครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกนะครับ ครับ โค้งสางไงครับผมโค้งสางไง กระโหลกไง เบิ่งครับความย่นย่นลูกโตครับก็ต้องถามถึงครับผม ตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาทครับผม หรือท่านใดครับอยากยกไปนะครับผมว่าสามตัวนี้นะครับเป็นอนาคตพ่อพันธุ์ใดทั้งสามตัวครับผม ไปเลี้ยงไปขุนไว้ได้นะครับผม เอาลดให้ราคาพิเศษครับ สำหรับยกเท่านั้นนะครับยกเท่านั้นสามตัวไปราคาสองหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับผม สองหมื่นเก้าพันบาทครับบ่ถือหอดตัวละหมื่นจักโตครับขันยกไปนะครับขันยกไป อืม สมาขายเอาทุนนะครับสมาขายเอาทุนให้พ่อพี่น้องครับเอาไปเลี้ยงต่อนะครับผม ประกันตำนี้ให้นะครับขาโทขาถอนกระดูกสวงสุดด้วนหางดอกนะครับเขาประกันตำนี้ให้นะครับผมส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโลแรกนะครับ ส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโลแรกครับผม อยากยกอยากแยกจังใดเบิ้งรายละเอียดในคลิปดีๆนะครับผมให้ไว้ชัดเจนทุกโตนะครับผมมักน้ำกันโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับผมพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่าส่งฟรีให้สองร้อยเอ้ยส่งฟรีให้ร้อยห้าสิบโลเลยครับผมเก็บเงินหนาคอครับบ่ได้ความมาจำก่อนแม้แต่บาทเดียวนะครับผมบ่ได้ความมาจำก่อนอ่าไปเก็บกันหนาคอแค่เดียวครับเห็นโตงัวแล้วจังได้จ่ายเงินกันครับผม อ่า ปลอดภัยแท้แน่นอนครับบ่ต้องยานถือโกงกินมาจำงัวจับรูปได้บายได้ทุกโตครับผมอ่าเชื่องดีนะครับเชื่องดีกินเก่งพร้อม กินตะเฟี้ยงก็ได้ครับผม อ่าขันยกไปมันก็มันก็สิไปกินยากินเฟี้ยงดีนะครับไปตัวเดียวสิเหงาแน่ครับผม ไปทำการเหมือนก็ดีครับ โทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้าครับผมสำหรับเสาร์นี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมกับสวัสดีครับ